โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่อง เฮียริช สวิตเซอร์แลนด์ X.4 กันอีกเช่นเคยนะครับกับหน้าเก็บแม่สาวทำไปครับรอบนี้ก็ไม่ได้เล่นในช่วง Lucky Time นะเออเดี๋ยวก่อนก็เล่นมาให้ดูกลุ่มสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time กลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนครับของแบบนี้มีได้ไม่เสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมจะเป็นกลุ่มพูดคุยใครเล่นเกมไหนใครแตกเกมไหนกันอยู่จะพามาโชว์แบบนี้นะครับใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ดีมันอยู่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆด้วยครับใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกได้คลิปประกาศเดี๋ยวบังปักหมุดไว้ให้บรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ครับมา และก็ดูความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับทุกครับไม่ได้เล่นนั้นขออนุญาตแควกวานนะเบิดแควกวานนะเบิดแควกวานนะเบิดมา <laughs> วันนี้เล่นไปแล้วสองเกมไม่แตกสักเกมหนึ่งเลยเพื่อนครับ เล่นไปสองเกมไม่แตกแม้แต่เกมเดียวมาดูรอบนี้จะรอดหรือเปล่ากับแม่สาวตั้มที่นานๆจะเล่นสักทีเพื่อนครับไอ้ยังไงก็ไปเร็วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มากันดู นานๆจะเข้ามาเล่นสักที หวังว่าจะมีดีๆให้บ้างนะเพื่อนนะต่างมาดิ วันนี้มีคนเล่นสาวถ้ำด้วยมันครับแต่ว่ามีทั้งคนแตกและคนไม่แตกนะส่วนมากจะไม่แตกมากกว่ามันครับไม่สาวถ้ำ <laughs> ยังไง โอ้ยเขียวหนึ่งเขียวหนึ่งเขียวอะไรไข่ไอ้เพื่อนเอ้ย เล่นสาวตั้มขอกำไรสักหมื่นพอนะพาตุนมาสองหมื่นขอกำไรแค่หมื่นเดียวมันครับมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เป็นเรื่องที่ยากมากแต่เรานานๆจะมาเล่นสักทีเผื่อว่าจะเจอดอกฟุกเพื่อนครับ ยังไงล่ะลูกเคมา เอเหล่า อันเน่ วางดอกฟุกมาดูว่าจะได้หรือเปล่าเพื่อนครับ เออเราหวังดอกฟุกแบบนี้แหละไอ้เพื่อน <laughs> เรามาเพื่อหวังดอกฟุกไอ้เพื่อนมาดูว่ามันจะจ่ายหรือเปล่ากับแม่สาวทำนานๆเล่นสักทีหวังว่าจะมีซัมติงให้บังหน่อยนะ โมม้ามีแสงหมานหมานไปไหมครับจะหมานไม่หมานมาดูกันไปพร้อมกันเลยสิบหนึ่ง วิ่งน้ำเงิน อันแน่ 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 ของฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้จ่ายไปแล้วสองร้อยแปดสิบล้าน นั่นไงมีมีมีปลอบใจมีปลอบใจแตกเป็นวายด้วยนะ <laughs> เข้าฟรีเบสสองร้อย จ่ายเก้าร้อยแปดสิบ ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อนครับ ไปกันต่อ <laughs> ดีใจไม่ได้นะ มาเพื่อหวังดอกฟุกทุกครับยังไม่รอดเลยนะว่าเข้าฟรีแล้วนะ เฮ้ย very good อันในวายสามแถว ลูก A K ลาวเปลี่ยนเป็น K อย่างเดียว K สอง ยอมใจจริงกับแม่สาวถ้ำเหมือนครับนะ ยังไง นั่นไงมาลงมาหนึ่งร้อยหกสิบครับจะได้มีโอกาสสักสองไม้นะซื้อ แปดพัน บาทมาไม้แรก เออ สาวถ้ำเอ้ยยังไงเพื่อนบี้หัวมันก่อนนะบี้หัวสะกิดหัวมันเบาๆสะกิดหัวมันเบาๆแล้วก็โมมามีแสงแล้วว่าม่านม่านไปเปิดไป บึ๊บ เออ มีอะไรต่อน้ำเงินหนึ่งเขียวสาม ลูกเจมาเทนน้ำเงินหนึ่งก่อน เออนั่นแหละมันไอแดง ไอแดงไอแดงหนึ่ง โอ้โห ไอแดงหนึ่งมันไม่มาเพื่อนครับ โอ้โห ยังไง ที่เหลือ อ่าว้าว แล้วก็อุ๊ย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 ตัวเดียวปึ๊บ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 ไม่มายังได้รู้ดีหนึ่งทีไอ้เพื่อน เออ ซื้อไปแปดพัน ยังไงเพื่อน ลาวมึงโลกปั่นทิ้งอย่างเดียวเลย สุดท้ายยังไง ไม่รู้ทั้งรู้ มี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวก็ซ้ำเบ็ดเดิมก่อนไหมครับ หรือว่าเราขึ้นไปเทหน้าถักเลยดีกว่าไหม ฮะ มันมันขึ้นมาเหล่าเดี๋ยวมันจ่ายไม่รู้อะไรมั้งครับ ลูกเคสอง เอ๊ะ ขอซ้ำเบ็ดเดิมอีกหนึ่งไม้ ขอซ้ำอีกหนึ่งไม้เพื่อนครับนะ โอ้โห สกิดเม็ดมันเบ็ดสกิดเม็ดไอ้เบ็ดก็บ้านบางก็เรียกเม็ดแตก มึงมาดิ <laughs> บินว่าบินไม่นานบิน <laughs> ว้าวนั่นไง ของแท้ของแท้ บึ๊บอ่ะเด้อดูดิ เอ หนึ่ง มันไม่ลงจริงเว้ยสาวถ้ำนะ ไม่ว่าจะไม่เล่นนานเท่าไหร่ก็ไม่มีผลมันครับ กลับมาก็ยังอาการเหมือนเดิมทุกรอบเลยนะ สุดท้าย อาเทมเทมว่ะเฮ้ยอึ๊บโอ้โหแล้วมันก็ไม่สุดอยู่ดีมันครับ มันไม่ได้เราซื้ออีกหนึ่งไม้ลาวดูนะ <laughs> มันไม่ได้เราได้ซื้ออีกหนึ่งไม้มันครับ ได้มาห้าพันกว่า เปิดเทอร์โบหน่อยนะ ถ้าขึ้นไปถึง กำลังจะพูดว่าถ้าขึ้นไปถึงหนึ่งหมื่นจะขึ้นก็อย่าไปเป็นเบสสองร้อยแต่มันเข้าฟรีให้เว้ยครับเอามาดูกันลาว ของฟรีแล้วลาวเข้าฟรีบ่อยนะ แต่จ่ายบ้าง <laughs> เข้าฟรีบ่อยแต่จ่ายบ้างก็ได้เพื่อนครับไม่ได้ว่านะ เขียว สิบ เคลาวเออแต่เป็นวายว่ะมีลูกสิบกับอะไร เคแตกเป็นวายต่อเนื่องไอ้เบิร์ดมีตัวแพงๆไหมอึ๊บอือไอแดงหนึ่ง โอ้โหน้ำเงิน โอ้โห โอเคของฟรีดูดีว่ะ อีกหกหมุนมันครับ โอ้ยน้ำเงิน เกี่ยวมาน้ำเงินหนึ่งเบิร์ดขอน้ำเงินหนึ่ง ดูดูนี่นี่นะส้มเลยสลับกันหมดเลย เขียวสองเขียวสอง ขออนุญาตแบบนี้แล้วกันมั้งครับ มาขออนุญาตวัดเลยนะซื้อไม่น่ารอดหวังดอกฟุกเหมือนเดิมมาดูกัน ซื้อไม่น่าจะรอดแล้วมั้งครับ เรามาหวังดอกฟุกกันหน่อย ไม่ขออะไรมากนะขอแค่เข้าฟรีเพื่อนครับ ไม่แตกเด็กหมดแน่นอนนะ อุ้ยไม่มีตัวคูณหมดสองพันกว่าเลย เอา เอา สามตัวอีกแล้ว สามตัวอีกแล้ว เป้าหมายอยู่ที่สามหมื่นบาทนะครับขอกำไรแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองนะ ปาตูมาสองหมื่นขอกำไรแค่หมื่นเดียวครับ อีกนิดเดียวเคหนึ่งเคหนึ่งลึกลึกหยุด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 กดหยุดกดหยุดกดหยุดหยุดเลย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 หยุด โอเคเอาได้ได้พอพอพอเลิกพอเลิก กับสาวถ้ำเบิ้ลครับย้ำว่ากับสาวถ้ำโดยเฉพาะกับสาวถ้ำ อย่าอยู่นาน ขึ้นมาเบดอกรอยแตกนอกมาจบไปเรียบร้อยเบิ้ลครับ ได้ลูกเคลูกคิวมาช่วยชีวิตพอเลิกเลยขอกำไรหนึ่งหมื่นมันถึงแล้วก็คือเลิก เอาตรงนี้ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า มาแก้หวังดอกฟุกอย่างเดียวเพื่อนครับซื้อไม่แตกเลยสรุปเข้าฟรีให้มาไม้ได้ขาดทุนใช่ไหมเออให้ให้มาสองร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทใช่ไหม แล้วก็ซื้อก็ขาดทุนยาวยาวยาวแล้วก็มาได้ฟรีดอกนี้มันครับ ได้มาฟรีตอน bet เท่าไหร่นะ bet ร้อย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 หกสิบใช่ไหมได้มาแปดพันเก้าพัน ขยับขึ้นมา bet หกร้อยแตกนอกมาทีเดียวพอเลิกเลยมันครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วย แตกแบบนี้มีงงแน่นอน พูดว่ามันเละงงเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่กีตาร์สำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบายจุ๊บๆบังรักโอ้ถือ เหลือจะเชื่อไอ้เพื่อนดอกฟุกทำงาน